สวัสดีครับก็สำหรับตอนที่ 5 แล้วนะครับ ในเรื่องของสอนการใช้ Excel นะครับ ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงใช้งานได้จริงนะครับ สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดเรียงข้อมูลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าการจัดเรียงและก็การใช้ฟิลเตอร์กรองข้อมูลเราทำยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลนะครับ เพราะว่าจริงๆ ข้อมูลมันจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วเราก็จะกรุ๊ปเอาหรือว่าเรียงข้อมูลตามที่เราอยากจะได้ เช่นเราดูว่ายอดขายนะครับ แบบนี้นะครับว่า เราจะคลิกไปที่ตรงคอลัมน์ตัวยอดขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราก็เลือกมาที่ตัว <coughs> ข้อมูลนะครับแบบนี้ แล้วก็เรียงลำดับข้อมูลนะครับ <coughs> อาจจะเป็นการเรียงนะครับเดี๋ยว การเรียงข้อมูลจะมี เรียงลำดับใช่ไหมครับตรงนี้ จากมากที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดนะครับ อันนี้เราลองเลือกดูน้อยที่สุด ขยายส่วนที่เลือกออกไป กับทำต่อไปกับสิ่งที่เลือกเราลองเอา ค่า default นะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเห็นว่า เราลอง undo ก่อนนะ undo ก็คือค่าที่น้อยที่สุดก็คือ 2,200 ลำดับที่ 8 นะครับเนี่ยเครื่องเขียน เชียงใหม่สมหญิงนะครับเราลองมากรองใหม่นะครับปุ๊บ เลือกไปเรียงลำดับเป็น จากน้อยที่สุด คนแรกต้องเป็นสมหญิงเครื่องเขียน โอเคก็ตามนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะสลับลำดับที่ 8 ขึ้นมาเป็นรายการแรกให้นะครับแบบนี้รายการที่ 1 เป็นลำดับที่ 2 3 4 นะครับ <coughs> อันนี้คือเรียงข้อมูลนะครับ ต่อไปเราจะดูการใส่ฟิลเตอร์หรือว่าการ กรองข้อมูลนะครับ เราสมมติว่าดูคอลัมน์ D นะครับเป็นพนักงานขาย เราก็จะดูว่า ฟิลเตอร์ที่จะใส่ก็ <coughs> เรามาที่ตัว ข้อมูลเช่นเคยนะครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ตัวกรองนะครับแล้วก็ใส่ตัวกรองเข้าไปนะครับทีนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีปุ่ม ที่เป็นพนักงานขายให้เรา คลิกเลือกขึ้นมานะครับเราติ๊กคำว่าเลือกทั้งหมดออกไปนะครับ เราจะให้แสดงเฉพาะคนที่ชื่อ สมชายอย่างนี้นะครับ เราก็ตกลงไป อย่างนี้ก็จะเห็นข้อมูลเฉพาะของสมชายนะครับที่คนชื่อว่าสมชายขายนะครับ ถ้าเราล้างหรือว่าเอาออกก็ล้างข้อมูลกรองก็กลับมาแบบนี้นะครับอันนี้คือการกรองข้อมูลนะครับ เราสามารถจะกรองในสินค้าได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นใส่ตัวกรองสินค้าเข้าไป แล้วเราก็ติ๊กเลือกเป็น <coughs> อุปกรณ์กีฬานะครับ ก็จะมีแค่รายการเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือการ ใส่ฟิลเตอร์นะครับ เพื่อกรองข้อมูลนะครับ เลือกข้อมูลแล้วก็ล้างข้อมูลก็กลับมาเป็นข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการจะจัดเรียงข้อมูลหรือว่าใช้ในการ เรียงจากน้อยไปมาก หรือว่าเรียงตามกลุ่ม ตามฟิลเตอร์ที่เราสนใจหรือเราต้องการได้นะครับ ก็เอาไปฝึกใช้กันนะครับ อย่าลืมถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันในตอนหน้าครับ เราจะพูดถึง การใช้ if clause หรือว่าเงื่อนไขนะครับ ในการที่จะ ให้แสดงผลข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ